นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักนะคะ กลับมาพบกับวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะสำหรับคาบเมื่อคาบที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายในชีวิตประจำวันไปใช่ไหมคะ เราเรียนกฎหมายอะไรไปคะ
กฎหมายเกี่ยวกับบัตรประชาชนค่ะ
เก่งมากค่ะ กฎหมายเกี่ยวกับบัตรประชาชนนี่เขามีความสำคัญยังไงคะ
เด็กที่มีอายุเจ็ดขวบขึ้นไปสามารถทำบัตรได้
อ่าอายุเจ็ดปีขึ้นไปจนถึงอายุเท่าไหร่นะคะ
หกสิบปี
อ่าเก่งมากนะคะจนถึงอายุ หกสิบ ปี แล้วก็คนที่จะทำบัตรประชาชนได้ต้องมีอ่าอะไรคะ
สัญชาติไทย
สัญชาติไทยนั่นเอง ทีนี้นักเรียนลองมองมาที่อ่าภาพนี้ค่ะ นักเรียนเห็นไหมภาพนี้คือภาพอะไรคะ
บายศรีสู่ขวัญ
ภาพบายศรีสู่ขวัญเอาไว้ทำอะไรคะ
ไว้ในงานมงคลค่ะ
งานมงคลแล้วงานมงคลมีงานอะไรบ้าง
งานแต่งค่ะ
อ่างานแต่งงานไหนใครเคยไปอ่างานบวชก็ได้ งานแต่งก็ได้เลยภาพนี้ทำอะไร
สวมแหวน
อ่าอยากสวมไหมคะ
อยาก
อ่ะภาพนี้เป็นภาพของการสวมแหวน นักเรียนคิดว่าการสวมแหวนเนี่ยใช้ในพิธีอะไรบ้าง
งานแต่งงานหมั้น
อ่างานแต่งงานงานหมั้น แล้วนักเรียนคิดว่าการแต่งงานการหมั้นเนี่ยมันเอ่อสำคัญไหม
สำคัญ
ไหนใครคิดว่าวางแผนว่าโตขึ้นอยากแต่งงานนะคะมาดูซิว่ามีอะไรบ้างอ่ามีอะไรบ้างคะ ข้อที่หนึ่งคือ
อธิบายกฎหมายที่กฎหมายการหมั้นและการสมรสได้
อ่าข้อสอง
วิเคราะห์เงื่อนไขของกฎหมายการหมั้นและการสมรสได้
ข้อที่สามค่ะ
มีความสนใจและเห็นความสำคัญของการปฏิบัติตนตามกฎหมายการหมั้นและการสมรส
อ่าเก่งมากค่ะ
เราจะมาอธิบายเรื่องการหมั้นให้เข้าใจกันง่ายๆกับครูเอกในวิชาสังคมกันเลยค่ะ
สัญญาหมั้นนะครับก็คือสัญญาที่เกิดขึ้นระหว่างชายและหญิงนะครับ โดยชายนะครับทำการส่งมอบหรือโอนทรัพย์สินนะครับให้แก่หญิงนะครับ เพื่อเป็นหลักประกันในอนาคตว่าทั้งสองคนน่ะจะทำการสมรสกัน
อ่านักเรียนมองเห็นอะไรหน้านี้คะ เห็นอะไรคะ
หัวใจ
ใครเสร็จแล้วให้นักเรียนนำอ่าอ่า Post-it นะคะ ที่นักเรียนสรุปความรู้ที่ ได้จากการดูวิดีทัศน์เรื่องการหมั้นแล้วก็การสมรสแปะได้เลยค่ะ แปะในหัวใจนะลูกหัวใจสวยไหม อ่ะ ที่นักเรียนเขียนมาก็จะบอกว่าห้ามสมรสกับวิกลวิกลจริต อ่าไม่ส อ่า อ่าค่ะ เดี๋ยวเราไปเปิดนะคะ ไปเปิดกันที่กลุ่มอ่ะเปิดเลย โทษนะคะ กลุ่มละหนึ่งแผ่นนะคะ โดยคุณครูจะให้นักเรียนนะคะใกล้เสร็จหรือยังคะ อย่าลืมฝึกซ้อมนะ เดี๋ยวเราจะออกมานำเสนอหน้าชั้นนะคะ
สวัสดีค่ะ
เด็กเขารักกันอ๋อโอเคค่ะ
หยุดนะ การหมั้นจะเกิดขึ้นได้ก็เมื่อฝ่ายชายและฝ่ายหญิงมีอายุ สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์ สอง ถ้าฝ่ายชายและฝ่ายหญิงมีอายุ สิบเจ็ด บริบูรณ์แล้ว สามารถหมั้นกันได้ค่ะ
ของหมั้น หนึ่ง นิยมเป็นแหวนเพชรหรือแหวนทอง สอง ฝ่ายชายต้องมอบในพิธีเท่านั้น
สินสอด หนึ่ง สินสอดมอบให้ในตอนไหนก็ได้ สอง ของหมั้นต้องมอบให้ฝ่ายหญิงในพิธีเท่านั้นค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาแสดงบทบาทสมมุติเกี่ยวกับการสมรสค่ะ
เสียงดังนะลูกเนาะจะได้ได้ยินนะคะ อันนี้พ่อแม่เจ้าบ่าว อันนี้ คู่บ่าวสาว
หยุดนะ กฎหมายภายใต้เงื่อนไขนี้ไว้ว่า ห้ามสมรสกับบุคคลที่มี บุคคลที่ ชายหรือหญิงมิได้เป็นคู่สมรสของบุคคลอื่น มีเงื่อนไขดังนี้
คู่สมรสต้องมีอายุ สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์
สอง ผู้รับบุตรบุญธรรมและบุตรบุญธรรมไม่สามารถสมรสกันได้
สาม ห้ามสมรสกับญาติสืบสายโลหิต สี่ ไม่สามารถสมรสกับคนวิปลจริตได้
ห้า การสมรสจะต้องจดทะเบียนสมรสต่อพนักงานเจ้าหน้าที่
เราจะมีกิจกรรมตอบดีมีรางวัลเนาะ อ่ะพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
อ่ะเดี๋ยวครู เดี๋ยวคุณครูจะแจ้งกติกาก่อนนะคะ ก็คือว่าคุณครูจะมีคำถามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการหมั้นแล้วก็การสมรสนะคะ โดยครูจะถามคำถามไป และนักเรียนก็ใครตอบได้เร็วที่สุดเป็นคนแรกนะคะ จะมีสิทธิ์ได้มาหมุนลุ้นรางวัลกัน ถูกต้องปรบมือให้เพื่อนค่ะ อ่า
สามร้อยสิบวัน
ถูกไหมคะเพื่อนตอบ ถูกค่ะ เก่งมากต้องผ่านไปแล้วไม่น้อยกว่าสามร้อยสิบวัน อ่ะได้สิทธิ์ลุ้นเลยค่ะลุ้นเลยค่ะ หมายเลขอะไรคะ
หก หก หก
หกหรือเก้า
หก
อ่ะหมายเลขหกนะคะ หก ว้าวรางวัลใหญ่ออกแล้ว ทำแบบทดสอบหลังเรียนเพื่อเป็นการทบทวนว่านักเรียนที่เรียนกันมาวันนี้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องกฎหมายการหมั้นแล้วก็การสมรสแบบไหนเนาะ ครูจะให้เวลานักเรียนห้านาที คำถามไม่ยากเลยเหมือนกับที่เราเรียนในวันนี้เลยนะลูก อ่ะ การลงไปได้เลยนะคะ การหมั้นและการสมรสนะคะ นักเรียนได้รู้อะไรบ้างอ่ะการหมั้น จะทำการหมั้นได้ต้องมีอายุ
สิบเจ็ดปีบริบูรณ์
มีอายุ สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์ แล้วก็ในขณะที่หมั้นจะต้องมีทรัพย์สินใช่ไหมอาจจะเป็นของมีค่าอย่างเช่นอะไรคะแหวนอ่านิยมแหวนทองเงินอ่า แล้วก็การที่ฝ่าย ชายมอบให้กับฝ่ายหญิงเราเรียกอะไรนะ
ของหมั้น
อ่าเรียกว่าของหมั้น แต่ทรัพย์สินที่ฝ่ายชายมอบให้กับพ่อแม่ของฝ่ายหญิง หรือผู้ปกครองเราเรียกว่า
สินสอด
อ่าสินสอด แล้วก็เรื่องการสมรสอ่าการสมรสจะมีเรื่องอายุเกี่ยวข้องไหม จะสมรสได้หรือจดทะเบียนสมรสได้ต้องมีอายุไม่น้อยกว่า
สิบเจ็ดปี
อ่าสิบเจ็ดปีบริบูรณ์แล้วต้องได้รับความยินยอมใช่ไหมคะ จากบิดามารดาเนาะถ้ากรณีอายุไม่ถึง แล้วครูถามอีกว่าเงื่อนไขสำคัญของการสมรสมีอะไรบ้างนะหนึ่ง
ไม่เป็นคนวิกลจริต
อ่าไม่เป็นคน
วิกลจริต
อ่าสอง
ไม่เป็นสายเลือดเดียวกัน
อ่าไม่เป็นสายเลือดเดียวกันสาม
ไม่เป็นผู้รับบุตรบุญธรรมหรือบุตรบุญธรรม
อ่าข้อสี่
สมรสซ้อนไม่ได้
อ่าห้ามซ้ำซ้อน